สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวว่าจตุพรซัดเพื่อไทย หักดิบประชาชนตั้งรัฐบาลสูตรไหนก็วินาศสันตโล เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายจตุพรพรหมพันธ์ได้พูดในรายการประเทศไทยต้องมาก่อนโดยใช้ชื่อตอนว่าหักดิบ จตุพรบอกว่าอย่างนี้ครับ การแก้ปัญหาทางการเมืองเพื่อประโยชน์ส่วนตน แน่นอนแล้วครับมันต้องแลกกับการเสียทางการเมืองด้วยนะครับ ยิ่งการตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยในขณะนี้เนี่ย จะไปตามสูตรไหนก็ล้วนแต่ต้องพังพินาศด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าต้องไปหักดิบและก็ทรยศกับคำมั่นสัญญาที่ให้เอาไว้กับประชาชนในช่วงการหาเสียงเลือกตั้งคราวนี้ ส่วนพรรคก้าวไกลเนี่ยจะโหวตนายกรัฐมนตรีให้กับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ ผมมองอย่างนี้นะครับสสก้าวไกลเข้าไปทำโพลส่วนตัวถามประชาชนมาแล้ว และเสียงประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเอกฉันท์นะครับบอกว่าไม่ให้โหวตให้เพื่อไทย เพราะฉะนั้นในเมื่อการเมืองมาเป็นแบบนี้เนี่ยการตั้งรัฐบาลของเพื่อไทยจะยิ่งยากเข้าไปอีกเพราะว่าก้าวไกลไม่โหวตนายกรัฐมนตรีข้ามขั้ว นอกจากนี้นะครับในขณะที่หวังกับพรรคพลังประชารัฐแล้วก็พรรครวมไทยสร้างชาติ ว่าจะมีสสแยกตัวออกมาเป็นรายคนหรือไม่ก็รายกลุ่มเพื่อมาหนุนการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับ ผมเชื่ออย่างนี้ครับ ก็ยังตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละครับ และคงจะได้เสียงไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง อีกอย่างหนึ่งสวคงจะไม่โหวตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยนะครับรวมทั้ง ถ้าจะไปจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะไปเจรจากับใคร แล้วจะไปจับมือกับใครหรอครับเนื่องจากว่าพรรคนี้เนี่ยเขาจะบริหารจัดการตัวเองไม่ได้เลยนะครับ พรรคที่ไม่ตรงไปตรงมากับประชาชนต้องเจอกับผู้ชุมนุมทุกวัน ญาติวีรชนพฤษภา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ไปให้กำลังใจที่พรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลแต่ไม่เห็นด้วยกับการที่จะไปจับมือกับประชาธิปัตย์กับพลังประชารัฐและก็รวมไทยสร้างชาติ ดังนั้นเนี่ยนะครับจึงแปลความได้เลยว่าการตั้งรัฐบาลเนี่ยมันไปไม่ได้อยู่ดีเนี่ยแหละครับและถ้าเกิดฝืนเดินหน้าตั้งรัฐบาลก็ต้องหักดิบกับประชาชนเข้าไปอีกนะครับ ผมเรียนอย่างนี้ครับ สิ่งที่น่ากลัวมากกว่าด้อมส้มเนี่ยคืออะไรรู้ไหมครับ คือคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยเองนั่นแหละครับ เพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาถูกทรยศเขาถูกหักหลังเพราะฉะนั้นการอธิบายเรื่องรัฐบาลข้ามขั้วก็ตามมาเป็นขั้วข้ามมาหาเองก็ตามหรือคำพูดใหม่เป็นสลายขั้วก็ตาม แม้ว่าจะเลี่ยงการพูดเพื่อโชว์เหนือกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่มันไม่มีวันจะสำเร็จหรอกครับ ขณะนี้สิ่งสำคัญคือจะรวบรวมเสียงตั้งรัฐบาลอย่างเปิดเผยให้ได้เกินสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงนี่จะทำได้ยังไง จะไปจับมือกับพรรคไหนล่ะครับถ้าไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติกับพลังประชารัฐซึ่งพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยบอกแบบสบายใจอยู่แล้วนะครับว่าเดี๋ยวเขาก็มาชวน นี่แหละครับแสดงถึงความนิ่งที่เหนือชั้นกว่าในทางการเมือง อีกอย่างหนึ่งเพื่อไทยพยายามจะเลี่ยงบาลีแล้วก็พูดให้มันสวยหรูไปก่อนนะครับซึ่ง เป็นการพูดที่ไม่มีความละอายใดๆทั้งสิ้นเลย และอีกอย่างหนึ่งต้องเข้าใจด้วยว่าประชาชนเนี่ยเขาไม่ได้ขัดขวางการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ แต่ที่เขาไม่พอใจเพราะว่ามาจากการหลงเชื่อคำพูดหาเสียงของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละครับที่ไม่ซื่อตรงกับประชาชนไม่รับผิดชอบกับคำมั่นสัญญาในการหาเสียงคราวที่ผ่านมา คำพูดให้เหตุผลเรื่องของการไล่หนูตีงูเห่าเนี่ย บอกว่าเป็นการรณรงค์เพื่อการได้คะแนนเสียงซึ่งน่าเกลียดมากครับบรรดานักพูดทั้งหลายกำลังจะแถกันไปเนี่ยก็ต้องรู้ด้วยนะครับว่าประชาชนของจริงเนี่ยเขารับไม่ได้ เพราะฉะนั้นการหักดิบประชาชนและยังมีพรรคการเมืองอื่นมาสมคบการเล่นละครด้วยอีกเนี่ย การคิดจะเป็นรัฐบาลแบบนี้ยิ่งยากขึ้นตามลำดับเพราะว่าพรรคร่วมรัฐบาลจะมาแบกรับความเกลียดของประชาชนที่มีต่อพรรคเพื่อไทยได้ยังไงล่ะครับ การกล่าวอ้างต่างๆเพื่อให้ได้จัดตั้งรัฐบาลนั้น มันล้มเหลวทั้งสิ้นแหละครับเอาแค่พรรคแสดงตนเปิดเผยเพื่อให้ได้เสียงสองร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงนี่ยังยากแล้วนะครับ และถ้าหากว่าประชาชนมาร่วมไม่ได้อีก พรรคก็ต้องถือว่าจบแล้ว เมื่อบอกว่าจะไม่เอาพลังประชาชนกับรวมไทยสร้างชาติมาร่วมดังนั้นยิ่งเดินมันก็ยิ่งตัน เพื่อไทยอย่าพยายามอธิบายกับประชาชนนะครับว่ามันมีความจำเป็นเพราะว่าประเทศไทยต้องไปต่อซึ่งคงจะหลงลืมจนนำคำขวัญหาเสียงของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับรวมไทยสร้างชาติเอามาพูดล่ะครับ สะท้อนว่าเพื่อไทยเนี่ยเกิดอาการเละเทะเกิดอาการเบลอแล้วนะครับพูดในสิ่งที่ตัวเองเคยต่อว่าเข้ามาทั้งสิ้นเลย พรรคการเมืองเนี่ยมันต้องมีหลักในการเข้าสู่อำนาจ และก็ต้องรับผิดชอบต่อคำสัญญากับประชาชนเอาไว้อย่างไร และถ้าไม่ปฏิบัติตามสัญญาแล้วเนี่ยอย่ามาอ้างประเทศชาติอย่ามาอ้างประชาชนเพราะเป็นนักการเมืองตระบัดสัตย์ จะนำพาไปสู่ความล่มสลายของประชาธิปไตย เมื่อลืมทิ้งสัญญาแล้วคิดว่าจะตั้งรัฐบาลได้ง่ายอย่างนั้นแหละครับ แต่เอาละครับอย่างไรก็ตามเนี่ยพฤติกรรมของเพื่อไทย เหมือนกับการเตรียมแผนว่าจะเลิกกิจการพรรคการเมืองยังไงอย่างนั้นเลย ถึงได้แสดงออกมาอย่างน่าเกลียดเพราะไม่มีทางอื่นใดเลยนะครับหรือว่าต้องแลกกับการกลับบ้านเลยหน้ามืดแบบนี้แหละครับเพราะการเมืองเนี่ยมันต้องมีความชอบธรรมแล้วยังต้องอธิบายการตั้งรัฐบาลข้ามขั้วไม่ได้อีกนะครับ ในทางการเมืองครั้งนี้เนี่ยถือว่าสาหัสมาก ถ้าเป็นรัฐบาลก็เดินตลาดไม่ได้ คนสาปแช่งแล้วจะเป็นไปทำไมครับ ดังนั้นการเมืองหลักคิดที่ไม่ซื่อตรงกับประชาชนก็ต้องอับอายได้แล้วนะครับแล้วก็จนมุมทางการเมืองซะเมื่อคนเชียร์ไปต่อต้านไม่พอใจเพื่อไทยที่เขารับรู้ว่าเป็นของปลอมทั้งนั้นประชาชนอารมณ์ตอนนี้เปราะบางมากแล้วนะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพื่อไทยเนี่ยทำไปได้ยังไงและการเดินหน้าตั้งรัฐบาลมันก็ต้องผ่านทั้งประชาธิปัตย์ผ่านทั้งพลังประชารัฐผ่านทั้งรวมไทยสร้างชาติซึ่งไม่ง่ายเลยนะครับที่จะตั้งรัฐบาลให้สำเร็จแล้วอยากจะต้องทอดทิ้งสัญญาประชาธิปไตยกับประชาชนเข้าไปอีกยิ่งซ้ำเติมความเลวร้ายไปกันใหญ่เลย พรรคเพื่อไทยเนี่ยพยายามจะเรียกร้องให้ทำการเมืองให้ถูกต้อง แต่ว่าตัวเองเนี่ยกลับทำตัวน้ำเน่ามากนะครับคิดกันได้ยังไงครับในการอธิบายไม่ข้ามขั้วแต่ว่าจะสลายขั้วเพื่อไปตั้งรัฐบาลเพื่อชาติ ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงประเทศเนี่ยคิดกันได้ยังไงครับ ตอนที่ฉีก เอ็ม โอ ยู กับก้าวไกลเนี่ยเคยบอกไม่ให้โหวตนายกรัฐมนตรีนะครับเพื่อไทยเพราะกลัวไม่ได้เสียงแต่ตอนนี้กลับจะให้มาโหวตนายกรัฐมนตรีให้อีกวันนี้อย่างพรุ่งนี้อย่างตกลงจะเอาอย่างไรกันแน่ครับพรรคเพื่อไทยครับ ผมก็หวังว่าประชาชนเนี่ย ต้องตั้งหลักให้ได้ ไม่เช่นนั้นจะเกิดความขัดแย้งขึ้นมาครั้งใหญ่เลย การหักดิบประชาชนระวังนะครับจะจบลงแบบไม่มีแผ่นดินจะอยู่ ที่ปรามาสเอาไว้บอกว่าไม่มีคนออกมาต่อต้านเนี่ยถ้าหากเดินไปอีกสักนิดนะครับคนก็จะออกมามากมายเลยเพราะว่าหาเสียงหลอกลวงประชาชนทั้งสิ้น ไอ้พวกไล่หนูตีงูเห่านั่นนะวันนี้ไปอยู่ที่ไหนอีกแล้วครับพูดจาเก่งฉะฉานยืนตรงกับประชาธิปไตยและตอนนี้ไปอยู่ที่ไหนครับ ยังจะลอยหน้าลอยตากันอยู่ได้ยังไงกันครับซึ่งตอนนี้เพื่อไทยได้หาความชอบธรรมไม่ได้เลยนะครับ เมื่อขาดความชอบธรรมและจะเข้าสู่อำนาจได้ยังไงล่ะครับ